สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาทำกับข้าวทานกันเนาะ วันนี้เราจะทำหัวหมูผัดพริกแกง เรามาดูส่วนผสมว่ามีอะไรกันมั่ง ก็จะมีหัวหมู 300 กรัม พริกแกง 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสปรุงรส 1 ช้อนชาจ้ะ เรามาเริ่มทำกันเลยเนาะ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ กะเอาจ้ะ นี้เราจะผัดแห้งๆนะจ๊ะ เราไม่ผัดให้มันแฉะ พริกแกง ไม่ต้องเปิดไฟแรง เปิดไฟอ่อนๆ ผัดพริกแกงให้หอม เราจะปรุงรสก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ น้ำตาลประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ เราจะใส่น้ำปลานิดหน่อย เดี๋ยวเราจะชิมกัน ซอสปรุงรสประมาณ 1 ช้อนชา หอมแล้วค่ะ เราก็จะใส่หัวหมูที่เราซื้อมาจากตลาดอะสำเร็จ อันนี้ 300 กรัมจ้ะ หัวหมูที่เขาต้มแล้ว ผัดง่ายๆค่ะ ไม่ยุ่งยากเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ ง่ายๆ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ